รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดโครงการปฐมนิเทศบุคลากรใหม่รวมพลังสนับสนุนกระบวนการศึกษาให้บรรลุเป้าหมาย
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรินทร์ สุดคนึง ผู้ช่วยอธิการบดี เป็นประธานเปิดโครงการประถมนิเทศบุคลากรบรรจุใหม่ ณ ห้องประชุมกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ชั้น หก คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์ โดยมีบุคลากรบรรจุใหม่เข้าร่วมทั้งสิ้น จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ได้แก่พนักงานมหาวิทยาลัย จำนวน สี่สิบห้า คน พนักงานราชการ หก คน โดยแบ่งเป็นบุคลากรสายวิชาการ จำนวน ยี่สิบสาม คน และบุคลากรสายสนับสนุน จำนวน ยี่สิบแปด คน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณชวริตสมบูรณ์พัฒนากิจ ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัย และนายชวลิตสุขรัก รักษาราชการแทนผู้อำนวยการ สำนักงานอธิการบดี และผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคล เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง เส้นทางความก้าวหน้าและสิทธิประโยชน์ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรี นรพัฒน์แย้มสวนและคณะ จากกรมพละศึกษา เป็นวิทยากรในการทำกิจกรรมกลุ่ม การสร้างสัมพันธภาพบุคลากร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรินทร์สุดคนึง กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดโครงการดังกล่าวว่า มหาวิทยาลัยตระหนักถึงความสำคัญของบุคลากรผู้ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อสนับสนุนภารกิจของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นนกลไกและพลังสำคัญ ในการส่งเสริมสนับสนุน กระบวนการศึกษาของมหาวิทยาลัย ให้บรรลุเป้าหมาย ดังนั้นการจัดโครงการครั้งนี้ จึงมุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้แก่พนักงานมหาวิทยาลัย และพนักงานราชการบรรจุใหม่ ในเรื่องระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัย เส้นทางความก้าวหน้า และสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ได้รับ รวมถึงการสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์อันดีระหว่างกลุ่มบุคลากรสายวิชาการ และสายสนับสนุนที่บรรจุใหม่ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจ ให้บรรลุตามนโยบายเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่มหาวิทยาลัย นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน